เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส ใจคิดนึก อารมณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามา เมื่อไม่ได้ดูจิต กระแสก็จะวิ่ง ไปเก็บที่สมองเล็ก ไปเก็บที่สมองใหญ่ ทำให้เกิดความเครียด ความกังวล เป็นไมเกรน ปวดหัว นอนไม่หลับ และเป็นโรคหัวใจ และกระแสต่างๆที่มาครอบงำจิต หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ ทำให้จิตหลุดพ้นไปไม่ได้ เมื่อเราดูจิต เห็นการเกิดดับไปเรื่อยๆ สังเกตความรู้สึกที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ไปเรื่อยๆ กระแสจะทะลุไปทางด้านหลัง ผ่านไปที่ท้ายทอย สมองเล็ก และสมองใหญ่ กระแสวิญญาณที่ถูกฟอกแล้ว จะออกบริเวณหัวคิ้วซึ่งเป็นทางออกของกระแสวิญญาณ ดังนั้นเมื่อเราได้ดูจิตเห็นการเกิดดับไปเรื่อยๆ ไปทุกขณะ ความคิดความเครียดความกังวลก็จะดับไป สมองก็จะปลอดโปร่ง จิตก็จะผ่องใส ปัญญาก็เกิดขึ้น ที่สุด คนเราก็ต้องแก่ เจ็บ ตาย ต้องพลัดพรากจากของรัก พระองค์ทรงเห็นดังนั้น จึงออกไปหาทางที่ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ และไม่ตาย ได้ทรงค้นพบต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวง นั่นคืออวิชชา คือความไม่รู้อริยสัจสี่ และจิตที่ถูกอวิชชาครอบงำ ย่อมเกิดตัณหาคือความดิ้นรน ทะยานอยาก มีความยึดมั่น จิตจึงผูกพันอยู่ในภพ เวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จักจบจากสิ้น เป็นทุกข์ที่ไม่มีวันจบ ดังนั้นการดับทุกข์ต้องปล่อยวางอวิชชาและตัณหา ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวง จิตก็จะหลุดพ้นเป็นอิสระเพราะไม่ยึดมั่น จากนั้นพระองค์จึงเข้าสู่วิธีการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ โดยการตามรักษาจิตไปทุกขณะ นี่เรียกว่าจิตที่อยู่บนเส้นทางของอริยมรรคมีองค์8โดยมีความเห็นถูกต้อง ความคิด คำพูด การกระทำ อาชีพ ความเพียร สติ สมาธิ จะดำเนินไปในหนทางที่ถูกต้อง